ณัฐวุฒิแฉขบวนการล้มคดีฮั้วสวระเบิดเวลาจากรัฐบาล เอ็ม โอ เอ ส้มน้ำเงินหลังอัยการตีกลับสำนวนฟอกเงินชี้เจตนากันตัวใหญ่รอดท้าอนุทินตอบสังคม วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยและผู้ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยขึ้นเวทีปราศัยณที่ว่าการอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิเปิดโปงความผิดปกติในกระบวนการยุติธรรมภายใต้รัฐบาล เอ็ม โอ เอ โดยระบุถึงการพยายามปิดบังข้อมูลกรณีอัยการตีกลับสำนวนคดีฮั้วเลือกสมาชิกวุฒิสภา สว นายณัฐวุฒิเริ่มจากการเท้าความถึงที่มาของปัญหาว่าสวชุดนี้คือผลพวงจากการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยคณะรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีเจตนาชัดเจนในการสกัดกั้นพรรคเพื่อไทยและกำหนดให้มีสวมาจากการเลือกกันเองเพื่อไปรวมกับสสในการเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่ากระบวนการเลือกกลับเต็มไปด้วยหลักฐานการทุจริตและการฮั้วอย่างแพร่หลายมีการใช้คนและเม็ดเงินมหาศาลทำกันเป็นขบวนการจนนำไปสู่การสอบสวนโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.และกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ซึ่งในขณะนั้นมีผู้ถูกกล่าวหาสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย คน ในระหว่างที่คดีกำลังดำเนินไปพรรคเพื่อไทยพยายามผลักดันการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาเนื่องจากพรรคการเมืองที่ตกเป็นจำเลยในคดีนี้คือพรรคสีน้ำเงินแต่เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจนกลายเป็นรัฐบาล เอ็ม โอ เอ ที่สีส้มแบกสีน้ำเงินขึ้นมาเป็นรัฐบาลนายณัฐวุฒิระบุว่าตนได้เคยเตือนไว้แล้วว่านี่คือการทำลายหลักนิติธรรมของบ้านเมืองแต่ฝ่ายสีส้มก็ยังคงเดินหน้ายกมือสนับสนุนให้เกิดรัฐบาลชุดนี้ขึ้น นายณัฐวุฒิเปิดเผยข้อมูลสำคัญว่าเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมาอัยการคดีพิเศษได้ทำหนังสือ
พี่น้อง พี่น้องคงจำได้ ว่า ก่อนที่จะมีรัฐบาล เอ็ม โอ เอ เนี่ย มันเกิดคดีสำคัญ คดีร้ายแรงอุกฉกรรจ์เรื่องหนึ่งขึ้นในประเทศไทย คือ คดีฮั้วสว กฎหมายนี้คณะปฏิวัติเป็นคนร่างรัฐธรรมนูญ เจตนาก็คือจะสกัดพรรคเพื่อไทยนี่แหละ ก็ร่างให้มีสวสองร้อยคน แล้วให้สวสองร้อยคนเนี่ยมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าเลือกกันเสร็จ เขาจับได้มีหลักฐานพยานมากมาย เรียราดไปหมด ว่าสวสองร้อยคนนั้นได้มาจากการฮั้วทำกันเป็นขบวนการใช้คนและเงินมหาศาล มันเลยมีการดำเนินคดีโดยกกต.โดยมี ดี เอส ไอ หน่วยงานที่จอมจักรภพเคยสังกัดนี่แหละเป็นผู้ช่วย ดี เอส ไอ กับกกต.ทำงานคดีนี้ จนมีผู้ถูกกล่าวหา หนึ่งพันสองร้อย คน ในขณะที่กำลังดำเนินการในรัฐบาลพรรคเพื่อไทย พี่น้องครับพรรคเพื่อไทยปรับครม.เพราะว่าพรรคการเมืองที่ตกเป็นจำเลยในคดีฮั้วสวคือพรรคสีน้ำเงิน เมื่อปรับครม.ก็เกิดเหตุเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิด เอ็ม โอ เอ สีส้มแบกน้ำเงินเป็นรัฐบาล เราพูดอยู่แล้วว่าคดีฮั้วสวมันจะเสียหาย เราพูดอยู่แล้ว ว่าผลประโยชน์ของชาติบ้านเมือง ในการบังคับใช้กฎหมายในการรักษาหลักนิติธรรมมันจะพังทลายก็ไม่ฟัง สีส้มก็ยังไปยกมือให้เขา ในที่สุด กระทรวงยุติธรรมในรัฐบาล เอ็ม โอ เอ ก็ให้ ดี เอส ไอ ส่งสำนวนคดีฮั้วสว ไปให้อัยการฝ่ายคดีพิเศษ มีผู้ถูกกล่าวหาแปดคนแปดคนเท่านั้นจากทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย คน ส่งไปให้อัยการ พี่น้องครับเรื่องมันเกิด เมื่อ สี่ห้า วันที่ผ่านมา เขาพยายามปิดเรื่อง แต่ผมรู้เรื่องผมเห็นว่ามันเป็นความลับผมก็เลยเอามาเปิดเผย พี่น้องครับ เมื่อวันที่สิบหกมกราคม อัยการคดีพิเศษ ทำหนังสือกลับมาที่ ดี เอส ไอ บอกว่า สำนวนคดีฮั้วสว ที่ใส่ฐานความผิดฟอกเงินมีผู้ต้องหาเพียงแปดคนจาก หนึ่งพันสองร้อย เป็นสำนวนไม่สมบูรณ์ ไอ้ความผิดฐานฟอกเงินเนี่ยมันต้องมีความผิดมูลฐานอื่นก่อนไม่ใช่อยู่ๆจะมาแจ้งเขาฟอกเงินโดยเรื่องหัวเรื่องอั้งยี่เรื่องซ่องโจรยังทำไม่เสร็จไม่ได้ และ ต้องทำทีเดียวทั้ง หนึ่งพันสองร้อย คน ต้องทำมาทั้งขบวนการ ไม่ใช่แยกขายปลีกมาแค่แปดคนตัวใหญ่ๆไม่โดนเลย นักการเมืองแกนนำพรรคการเมืองในรัฐบาลไม่โดนเลยอัยการเขาไม่รับ อัยการเขาตีเรื่องกลับมาที่ ดี เอส ไอ หนังสือออกตั้งแต่วันที่สิบหกมกรา วันนี้ยี่สิบห้าอาทิตย์กว่าแล้วเรื่องก็ยังเงียบ ใครจงใจปิดเรื่องนี้เอาไว้ จะเอาอำนาจ มาปิดหูตาประชาชนได้ยังไง และนี่แหละครับ คือความเสียหายคือผลกระทบจากรัฐบาล เอ็ม โอ เอ ถามไปยังนายกอนุทิน ท่านไม่รู้จริงเลยครับเรื่องนี้ กระทรวงยุติธรรมไม่ได้รายงานเลยครับว่าอัยการคดีพิเศษเขาตีคดีหัวสวกลับมา สำนวนมันอ่อน หลักฐานมันไม่สมบูรณ์มันมีเจตนาที่จะกันตัวใหญ่ๆออกจากการเป็นจำเลยทั้งหมด นายกอนุทินไม่ทราบเลยครับถ้าไม่ทราบโปรดทราบพระณัฐวุฒิบอกให้ พรรคสีส้ม ท่านอาจจะไม่ทราบ แต่ผมบอกแล้วท่านจำเป็นต้องทราบ นี่แหละคือผลกระทบ นี่แหละคือระเบิดเวลา ที่ท่านพากันไปฝังไว้ เดชะบุญนะครับเนี่ย ที่ฝ่ายอัยการเขายังยึดถือเอาความตรงไปตรงมาตีสำนวนกลับ ถ้าอัยการไม่ตีสำนวนกลับ มันก็จะกลายเป็นว่าคดีหัวสว โดนแต่หน้าเค้กตัวเล็กๆแปดคนอีก หนึ่งพันสองร้อย คนรอดเกลี้ยงมันจะเป็นไปได้ยังไง พี่น้องที่เคารพ เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน ที่ต้องปกป้องผลประโยชน์ของชาติบ้านเมืองที่ต้องปกป้องกระบวนการยุติธรรม ถ้าพี่น้องเห็นด้วยกับผม ว่าเรื่องนี้ต้องทำตรงไปตรงมาต้องบังคับใช้กฎหมายอย่าใช้อำนาจบาตรใหญ่ปิดหูปิดตาประชาชน ใครผิดต้องถูกดำเนินคดีโทษสูงสุดแค่ไหนก็ต้องไปแค่นั้นถ้าเห็นด้วยกับผมขอเสียงดังดัง ดังดัง นายกอนุทิน ฟังเสียงประชาชนด้วย ฟังเสียงคนชัยภูมิด้วย ไม่ใช่เอะอะ ก็จะไปหาเสียง คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง คนละครึ่งที่ไหนละจากพันสองมาแค่แปดคน ไอ้นี่มันเกินไปแล้ว และพรรคสีส้มครับ ผมไม่ได้หาเรื่องโจมตี ผมไม่ได้กล่าวหาว่าร้ายแต่ผมบอกไม่รู้จะกี่หนกี่หน เครียดจนผมร่วงหมดแล้วเนี่ย ว่าไปตั้งรัฐบาลแบบนี้ บ้านเมืองมันเสียหาย แล้วจะรับผิดชอบยังไงท่านก็ไม่มีปัญญาจะรับผิดชอบได้ เพราะ ท่าน เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ แต่สำนวนไปอัยการดีอัยการจับได้ไล่ทันแล้วก็ตีคืนมาตบมือให้กับสำนักงานอัยการหน่อย ถ้าไม่เอาแบบนี้ถ้าต้องการให้กฎหมายเป็นกฎหมายถ้าต้องการให้กระบวนการฮั้วสวถูกดำเนินคดีเลือกเพื่อไทยทั้งสองใบพี่น้อง